คุณน่ารักจังเลย
เอ๊ะมันจะช่วยคุณโชคดี
ฉันรักคุณ
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วค่ะ
โอ้โต๊ะทำงานคุณ
ค่ะ
โอเคงั้นผมไปละ
โอเค
โชคดีนะ
บายรักคุณนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นจัดให้หนักๆ
คุณเลเล่
คะ
สวัสดีครับ ผมแมทเป็นผู้จัดการที่นี่
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ถ้ามีอะไรที่ต้องการเพิ่มเติมแล้วก็เรียกผมได้เลยนะครับ คุณเลเล่
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกอย่างเรียบร้อยดีเลยล่ะค่ะขอรับก่อนนะคะ
อ้อไม่เป็นไรเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล
ไอ้นั่นใคร
ที่รัก ทำไมคุณ ขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะไว้โอกาสหน้านะ
งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกัน
นั่นผู้จัดการฉัน
อ๋อโอเคนึกว่าเป็นคนอื่นมาจีบ ขอให้โชคดีในการทำงานนะครับ
ฮะ เออ
เฮ้ย <laughs> ผมทอม ถ้าคอมพิวเตอร์มีปัญหาอะไร เรียกผมได้เลยนะ ผมยินดีช่วยเสมอ
โอเคขอบคุณค่ะทอมฉันเลเล่ค่ะฉันคือ ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
อ๋อเชิญเลยครับ มีผัวแล้วก็ไม่บอก
ฮัลโหล
ไอ้เหม่งนั่นใคร
อะไรนะฮะคุณยังอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาชอบแนวนี้แล้วเหรอฮะ
นั่นเพื่อนร่วมงานของฉัน
อ๋อโอเคงั้นตั้งใจทำงานนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
ฉันรักคุณ บีบทำเหี้ยอะไรกูเจ็บ
นี่คุณแอบดูฉันงั้นเหรอ
อย่าให้รู้นะว่านอกใจ โอเคตั้งใจทำงานล่ะรักคุณนะบาย อย่าให้รู้นะว่านอกใจตั้งใจเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเก็บถังขยะ
ขอโทษครับ ใช่คุณเลเล่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่จดหมายของคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอชอบพานโรง
อะไรวะเนี่ย
มีอีกหนึ่งฉบับนะครับ
ไอ้หมอนี่ใคร
นี่คุณ อย่าเอาจดหมายอะไรมาให้ฉันอีกโอเค
ครับผม
ร้อน
ชุดนั้นดูเหมาะกับเธอดีนะ
โอ้ ขอบคุณ เธอก็เหมือนกัน
หืม <laughs> รู้ตัวจ้ะ
เฮ้นั่นใครน่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
จ้ายินดีที่ได้รู้จักนะ
สนิทกันเข้าไป
พอได้เราอันว่าฉันไม่ใช่พวกชอบตีฉิงนะเลิกขี้หึงได้แล้วโว้ย
โอเคงั้นผมไปละโชคดีครับ
แม่งเอ้ย
ป้าต้องดูแลตัวเองนะครับป้าดูแลอยู่แล้วจ้ะเธอนี่เป็นคนที่น่ารักจังเลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ เต็มตากูอีแก่นี่ใคร
ฮะ
เพิ่งถึงตากูบ้างดีพ่องนี่กล้าดียังไงมาแต่ต้องแฟนฉันแก่จะลงหลุมอยู่แล้วนี่จะมากินเด็กอีกเหรอเอาไงฮะ
หวัดดีจ้ะ ป้าครับ หนูเธอเข้าใจผิดแล้วเลเล่แค่ป้าคนหนึ่งที่นิสัยดี
นั่นไงมึงชอบไอ้นี่สินะมึงเป็นจอดี้เย็นแม่หรือไงฮะมีผัวก็หัดรักผัวตัวเองสิยายเป็นอะไรนะฮะแก่แล้วยังไม่เจียมตัว
ป้ามีผัวแล้วนะ